ค่ะ วันนี้เราจะมาในเรื่องของงานระบบไฟฟ้าค่ะ ก่อนอื่นเรามาตั้งชื่อ View Plan ก่อนค่ะ ไปที่ View Plan View ค่ะ แล้วก็ Floor Plan จากนั้นติ๊กถูกตรง Do not duplicate ออกค่ะ แล้วก็ใช้ชิปช่วยในการคุมทั้งหมด แล้วก็กดโอเคค่ะ เราก็จะได้ floor plan ของ power มาแล้ว เสร็จแล้วเราก็ต้องการมี floor plan แล้วก็มี structure plan ค่ะ เราก็ไปที่ view เหมือนเดิม plan view เราจะเลือกเป็น structure plan ค่ะ ติ๊กถูกเหมือนเดิม เลือกทั้งหมด กดโอเค ได้งาน power แล้วก็จะได้ structure แล้วก็ floor plan เสร็จแล้วก็เหลือ ceiling plan แล้วก็มาที่เดิมค่ะ plan view ceiling plan เลือกทั้งหมดนะคะ กดโอเคค่ะ ceiling plan เราจะมาอยู่ตรง coordination ตรงนี้ กดบวก ceiling plan แล้วก็กดเลือกทั้งหมด เรามาเปลี่ยนตรง description ตรงนี้นะคะ ให้อยู่ในหมวดของงาน electrical ค่ะ เสร็จแล้ว sub description ตรงนี้ เราจะให้เป็นอยู่ในงาน power กด apply ceiling plan แล้วก็จะมาอยู่ในงาน power ตรงนี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วมีงาน power แล้วก็ต้องมีงาน lighting ค่ะ มาสร้างงาน lighting แล้วก็ไปที่ view floor plan กดโอเคค่ะ นี่ floor plan มันก็จะได้ตัวที่ copy ออกมาอีกหนึ่งตัว แล้วก็มาเลือกตัวที่เราเลือกมานะคะ ใช้ Control ช่วยนะคะ เสร็จแล้วเรามาเปลี่ยน View Template ตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็น None แล้วก็กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วมาเปลี่ยน Description ตรงนี้จาก Electrical จาก Electrical ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น electrical เหมือนเดิม เสร็จแล้ว sub discipline เนี่ย เราจะเลือกให้มันในอยู่ในหมวดของงาน lighting ค่ะ งาน lighting ก็จะมาแล้วนะคะ ในส่วนของ floor plan จากนั้นเราก็ไปเอาทำเหมือนเดิมค่ะ คือเอา structure plan ออกมา เลือกทั้งหมด กดโอเคค่ะ สเต็ปเดิมนะคะ ใช้ Control เลือก เปลี่ยน View Template เป็น None ค่ะ กดโอเค Sub Discipline ตรงนี้จาก Power เป็นงาน Lighting ค่ะ Apply มาแล้วงาน Structure เสร็จแล้วก็เป็น Ceiling Plan ค่ะ เป็นฝ้า เหมือนเดิม เลือกทั้งหมด กดโอเคได้เลยค่ะ งานฝ้าอยู่ Coordination ค่ะ ใช้ชิปช่วยในการคุมทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วมาเปลี่ยน Discipline ตรงนี้ให้อยู่ในงาน Electrical Sub Discipline เป็นงาน Lighting ค่ะ Apply เราก็จะได้งาน Lighting มี Structure Plan Floor Plan Ceiling Plan งาน Power มี Structure Plan Floor Plan Ceiling Plan ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อ View ของเราได้นะคะ คลิกขวา Rename ส่วนนี้เป็นสมมติว่าอันนี้เป็นงาน Lighting นะคะ เราอาจจะตั้งชื่อเป็น Lighting ค่ะ ดาดฟ้า สามารถเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้เพิ่มให้ให้เป็นการเสียเวลาเราจะยกตัวอย่างให้แค่อันเดียวนะคะ เราตั้งชื่อแปลนวิวงาน เสร็จแล้ว เราก็ต่อไปก็จะมาสร้างฟิลเตอร์ค่ะ ฟิลเตอร์มันก็คือมันก็คือ layer อะค่ะ ที่เราจะสามารถกำหนดสีให้งานเราดูง่ายขึ้นค่ะ ในการสร้างฟิลเตอร์นะคะ เราจะไปที่ visibility นะคะ แล้วอาจจะกดคีย์ลัดก็ได้ โดยการกดคำสั่ง วี วี หน้าต่างนี้ก็จะขึ้นมา หรือไม่เราก็ไปที่ view แล้วก็ visibility graphic ตรงนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้มาเราก็จะไปที่แท็บ filter ค่ะ ไป edit ทับ new แล้วก็มา new กด new แล้วตั้งชื่อฟิลเตอร์ที่เราจะให้มันปรากฏนะคะ สมมติว่าเราจะมีงานมีงานคอนด่วนคอนด่วน power คอนด่วน lighting เอามาตั้งชื่อนะคะ อันนี้ก็เป็นคอนด่วนคอนด่วน power นะคะ กดโอเค เรามาเช็คตรงนี้ เราตั้งชื่อว่ามันเป็นคอนด่วน เราก็ต้องมากำหนดให้มันเป็นคอนด่วน คอนด่วน fitting คอนด่วนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้เป็น Service Type อันนี้เลือกเป็น Equal ช่องนี้เป็นการใส่สัญลักษณ์ค่ะ อันนี้เป็นงานคอนด่วน power แล้วอาจจะให้สัญลักษณ์เป็น พี ดับเบิลยู เสร็จแล้วกด apply ค่ะ มีคอนด่วน power แล้วต้องมีคอนด่วน lighting duplicate มาได้เลยค่ะ แล้วก็ rename เปลี่ยนชื่อนะคะ Conduit Lighting ค่ะ กดโอเค ตรงนี้เป็น conduit เปลี่ยนตรงนี้จาก พี ดับเบิลยู งาน Lighting เราตั้งให้เป็น แอล ที ก็แล้วกันค่ะ กด Apply เสร็จแล้วมีอะไรอีก เราก็มี Cable Tray กด New เปลี่ยนชื่อค่ะ Cable Tray Cable Tray Power กดโอเค ในส่วนของตรงนี้เราก็จะมาเลือก เป็นงาน Cable Tray ค่ะ Cable Tray มี Cable Tray Fitting กับ Cable Tray ค่ะ ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ เราเลือกเป็น Service Type Equal งาน Cable Tray เราก็จะตั้งสัญลักษณ์ว่า อันนี้เป็น Cable Tray Power นะคะ ก็เป็น C ซี พี ดับเบิลยู ค่ะ กด Apply ค่ะ ต่อไปก็เป็น Cable Tray Lighting ค่ะ แล้วกดคลิกขวา Duplicate ได้เลยค่ะ เรามา Rename ค่ะ จาก Power ก็เป็น Lighting ค่ะ กดโอเค อ่า เปลี่ยนสัญลักษณ์นะคะ เป็น C อ่า เป็น แอล ที ค่ะ Lighting กด Apply กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วได้หน้าต่างนี้ออกมา เราจะมากด Add ตัวที่เราสร้างไว้มี Cable Tray Lighting Cable Tray Power Conduit Lighting Conduit Power นะคะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ แล้วเราสามารถ เปลี่ยนสีหรือว่า เพิ่มขนาดของลาย อันนี้ก็คือลายเส้นเป็นลายกรอบอะค่ะ อันนี้เราเลือกเป็น solid สีอ๋อคอนโดนะเป็น สี ส้มแล้วกันค่ะ น้ำหนักเส้นอยู่ที่ สองนะคะ ส่วน pattern นะคะ ลายเราเอาเป็น solid เอาเป็นเต็มๆเลย สีส้ม กดโอเค สีแล้วแต่เรากำหนดเองเลยนะคะ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยค่ะ เป็นการเสร็จ การตั้งค่าฟิลเตอร์ค่ะ